สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงนะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าวันก่อนผมทำคลิปไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ ผมก็เลยมาบอกวันนี้นะว่ามันไร้สาระตรงไหนนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมอะเลี้ยงหมาด้วย แล้วก็อยู่กับมันสองคนนะ แล้วก็บางทีเนี่ย วันดีคืนดีผมก็ไปเลี้ยงยีราฟด้วยนะ ในบางครั้งอีกทีเนี่ย คือผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมาว่าผมอย่างนี้ทำไม ผมอะกินข้าวผัดกะเพรา บางทีใส่ถั่วบ้าง ใส่หมูยอบ้าง มันอร่อยเพื่อนว่าไหม ผมอะอยากให้เพื่อนๆอะทำใจให้สบายว่าอย่ามาว่าผมเลยว่าผมอะไร้สาระ